ใส่ดีๆสินะนั่นมันเต็มเลยใส่ดีๆสิ มันเลอะเลย
เหรอ ใส่อะไรคะน่ะเขาใส่อะไร
ใส่เหรียญ
ใส่เหรียญอ๋อเหมือนของน้องอันดาหรือเปล่าคะ
เป็นเจ้าหญิงอะไร
มีเจ้าหญิงด้วยเหรอคะ
และไอโฟน
อ๋อมีไอโฟนด้วย
มีจมูกมันด้วย
โอ้มีจมูก
มีหมีด้วย
อ๋อ
กระต่ายด้วย
โอ้
มีหมีแพนด้า
โอ้ยมีแพนด้าด้วยค่ะ เล่าให้แม่ฟังหน่อย มีอะไรบ้างหนอ